ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับและรอบนี้ Tractor BOYz ก็จะมาคุยในเรื่องของ รถแทรกเตอร์ของเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ว่าจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมัน มีรถรุ่นไหนบ้างที่เข้ามาขายอย่างประเทศไทยแล้วการตลาดเขาเป็นยังไงอะไรแบบไหนยังไงนั้นเดี๋ยวลองมาติดตามชมในคลิปนี้กันดีกว่านะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Quickleasing นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใด หรือเกษตรกรท่านใดที่กำลังประสบปัญหาในด้านของเงินทุนหมุนเวียนนะครับ Quickleasing เป็นตัวเลือกที่ดีสุดสำหรับท่านณตอนนี้นะครับเพียงแค่ท่านมีนะฮะหนึ่งนะครับเล่มทะเบียนแล้วก็2ครับก็คือรถแทรกเตอร์ของท่านหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเก๋งของท่านนั่นเอง สามารถขอสินเชื่อกับ Quickleasing ได้ ซึ่งมีมากกว่า 150 สาขาทั่วประเทศนะครับอนุมัติไววงเงินสูง แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยผมบอกเลยใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น แต่สำหรับรถแทรกเตอร์นะบอกเลยว่าการที่จะเอารถแทรกเตอร์ไปเนี่ยในแต่ละสาขาของ Quickleasing มันก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกใช่ไหม Quickleasing นะครับมีพนักงานไปถึงหน้าบ้านของท่านเพื่อทำสินเชื่อได้เลยนะครับบริการดีขนาดนี้ต้อง Quickleasing แล้วนะฮะสำหรับช่องทางในการติดต่อในการขอสินเชื่อหรือติดต่อเพื่อขอสินเชื่อนะฮะนั่นก็คือ1นะครับ Facebook Fanpage ของ Quickleasing นะครับ2นั่นก็คือ Line OA ของ Quickleasing แล้วก็อย่าลืมเติมแอดด้วยนะ3ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเงินด่วนสบายใจไป Quickleasing ครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของผมด้วยนะฮะและ จะมีคลิปนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีเขานะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่าถึงรถแทรกเตอร์ที่เข้ามาขายอย่างประเทศไทยที่มาจากเมืองจีนว่ามันมีแบรนด์ไหนอะไรยังไงบ้าง และแบรนด์ที่คุ้นหูคุ้นตาเริ่มจากตัวไหนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอันแรกกันก่อนดีกว่ารถแทรกเตอร์ยี่ห้อแรกที่ หลายๆคนอาจจะ เคยได้ยินและหลายๆคนน่าจะได้ยินเป็นอย่างดีสำหรับรถแทรกเตอร์ยี่ห้อแชมป์นั่นเองนะครับผู้นำเข้าก็คือบริษัททวีทรัพย์เอนจิเนียริ่งนะฮะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วเขาก็มีสาขาอื่นๆอีกมากมายนะฮะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะฮะสำหรับรถแทรกเตอร์แชมป์เดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิดดูแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดรถจีนสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีรุ่น50 แรงนะฮะ54 แรง 65 แรง 85 แรง แล้วก็ 95 แรงตามกันไปในชื่อแต่ละรุ่นก็จะมีชื่อเรียกของเขากันไปนะฮะ อย่าง YTO ผมพูดคำว่า YTO ก่อน YTO เนี่ยเหมือนกับจะเป็นยี่ห้อหนึ่งที่อยู่ประเทศจีนนะ ผมเห็นเยอะเหมือนกันในเว็บของต่างประเทศสำหรับยี่ห้อของ YTO เนี่ยซึ่งเข้ามายังไทยก็เป็นแชมป์เป็น บริษัทซับทวีเอนจิเนียริ่งซึ่งเป็นผู้นำเข้าก็มาใช้โลโก้ของคำว่าแชมป์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ อยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานเหมือนกันสำหรับแชมป์นะฮะ มา YTO MF 504 นะฮะ EMF 554 แล้วก็ YTO EF 654 YTO NLX 854 YTO NLX 5954 โอ้ เยอะแยะหลากหลายไซส์นะสำหรับของเจ้าตัวแชมป์นี่เองนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังมีในรุ่นของตู้แอร์มาขายด้วยตอนนี้ เขาเรียกว่าเทรนด์ของตู้แอร์เนี่ยรถนำเข้าเนี่ยกำลังมาเป็นอย่างมากนะฮะใครสนใจติดตู้แอร์นะมีรถแทรกเตอร์ติดตู้แอร์อยู่ก็ไปได้ที่SB บ้านโป่งได้เนี่ยโฆษณาให้ฟรีด้วยเฮียอนันต์เขา <laughs> ในเครือของแชมป์เนี่ยยังมีรถอีกหลากหลายแบบหลากหลายอันที่เข้ามาขายนั่นก็คือมันไม่ได้มีแต่รถแทรกเตอร์นะทุกคนมันมีรถ track น่าสนใจมากผมถ้าผมว่างๆอ่ะผมอยากไปถ่ายรถ track นะแต่ติดปัญหาคือประเด็นมันอยู่ไกลมากที่ผมต้องขึ้นไปมันโอ้เอาตรงๆถ้ามันขึ้นไปค่าใช้จ่ายมันสูง ผมต้องขับรถไปนอนโรงแรมนู่นนั่นนี่ 2-3 วันอ่ะมีถ้าจะขึ้นไปโซนภาคเหนือก็ถ้าใครเป็นผู้ใหญ่ใจดี อยากจะออกค่าน้ำมันค่าโรงแรมให้ก็แจ้งได้นะครับ <laughs> นะ แล้วยังมีรถ track นะครับรถตักนะฮะมีรถตักด้วยแล้วก็มีรถโฟล์คลิฟต์ที่เห็นเยอะเหมือนกันนะรถโฟล์คลิฟต์ของแชมป์นะครับมีรถ3ล้อนะฮะ ก็เรียกได้ว่าธุรกิจที่นำเข้ารถจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย เครือของซับทวีเอนจิเนียริ่งเนี่ยเขาเข้มแข็งและแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะมาเข้าสู่แบรนด์ที่2ที่อยู่กับประเทศไทยบ้านเรามาอย่างยาวนานเหลือเกินนะครับสำหรับแบรนด์นี้เลยฮะ Euro Track นั่นเองนะครับ Euro Track นี่ อยู่กับบ้านเรามายาวมากเห็นเยอะมากๆอันนี้ของเฮียสมพงษ์ผมรู้จักแกอยู่นะฮะก็ Euro Track มาโหอยู่หลายสิบปีนะสำหรับอยู่ในประเทศไทยเนี่ยสำหรับ Euro Track เนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นเหมือนกันหลากหลายแรงม้าเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ไปช็อปกันนะครับมี 28 แรง 45 แรง 55 แรง 60 แรง 90 แรง 100 กว่าแรงก็มีนะฮะมีทั้งแบบตู้แอร์ไม่ตู้แอร์ก็ตามแต่ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อตู้แอร์เขาก็มีนะ ตัว 60 แรงตู้แอร์ของ Euro Track นี่ ก็ ถือได้ว่าหน้าตาแบบเท่มากหน้าตาเท่มากสำหรับตู้แอร์เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ข้อที่เป็นจุดเด่นของรถแทรกเตอร์จากประเทศจีนเนี่ย จุดเด่นที่สุดๆของเขานั่นก็คือราคา เครื่องยนต์ก็ใหญ่ออปชั่นเยอะแรงในราคาเดียวกันนะ ในแรงม้าเดียวกันนะราคารถของประเทศจีนเนี่ยจะ drop ลงมาเป็นแสนนะผมบอกเลยทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกหนึ่งในตัวเลือกของเกษตรกรแต่ละคนในการจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อรถแทรกเตอร์กันนะครับอย่าง Euro Track เนี่ยตัวใหม่ของเขาจะมาในนามแบรนด์ของ Lovol แล้วนะ Lovol เนี่ยก็มีรุ่นใหม่ที่พิเศษออกมานั่นก็คือตัวขนาด 40 แรงม้านั่นก็คือ Euro TE40 ของเขานะครับซึ่งหน้าตา ดีไซน์ตัวรถเนี่ยโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็สวยนะสวยผมมองว่าสวย เรียกได้ว่าการออกแบบของ Eurotech หรือ Lovol เนี่ยตัวใหม่ๆของเขาเนี่ยออกแบบมาได้อย่างทันสมัยโฉบเฉี่ยวหน้าตาโฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียวนะฮะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะครับของเกษตรกรไทยนะครับสำหรับใครสนใจ Eurotech ก็ไปติดต่อได้ที่บริษัท Eurotech นะครับจำกัดนะครับบริษัทตั้งอยู่ที่ชลบุรีนะครับหรือตามโชว์รูมใกล้บ้านแล้วกันหาเอาเองอันนั้นผมไม่รู้ถ้ามีโอกาสนะครับก็คงได้ถ่ายทำมาโชว์ถึงประสิทธิภาพและผลงานของตัว Eurotech กันนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะฮะ Eurotech นะครับเขาก็มี line up ตัวอื่นด้วยนะไม่ได้มีเฉพาะรถแทรกเตอร์นะเขายังมีตัวรถขุดรถตักรถตักหน้าขุดหลังแล้วยังมีอีกนะครับนั่นคือรถแทรกเตอร์เก่านอกนะครับหรือรถฟอร์ดเก่านอกนั่นเอง ที่เฮียสมพงษ์นะครับที่ Eurotech เขามีขายกันนะครับมาถึงยี่ห้อต่อมานะครับเป็นยี่ห้อที่ ทีนี้มันจะเริ่มเพิ่งเข้ามากันบ้างแล้วสำหรับรถแทรกเตอร์ยี่ห้อ FM World นะฮะ FM World ผมเคยไปถ่ายแล้วที่งาน Agritechnica Thailand ที่บางนานะครับ ราคาแม่งแบบโอ้โหเล่ามากนะครับ75แรงราคาแบบผมไม่กี่บาทเงี้ย110แรงราคาไม่ถึงล้านคิดดูทุกคนราคามันสุดมากอ่ะแล้วก็ ไอ้เครื่อง common ของเขาโอ้โหเทคโนโลยีเขายัดมาเต็มอ่ะตัวยกหางเขาเป็นแบบว่าสามารถยกขึ้นแล้วก็กดได้อีกแม่มันร้ายมากสำหรับ FM World FM World สีแดงแรงฤทธิ์มากอันนี้ ยังไม่ค่อยมีข้อมูลสักเท่าไหร่ผมพยายามหาในอินเทอร์เน็ตมันก็มีแต่ของต่างประเทศอะ แต่ในเมืองไทย ก็มีแหละเดี๋ยวผมดูเว็บต่างประเทศให้ของ FM World นะครับก็มี Product หลากหลายมากนะครับ ที่จำหน่ายที่ประเทศไทยก็จะมี line up ของรถแทรกเตอร์ นะฮะขนาด40แรง50แรง70แรงถ้าสมมุติคุณอยากได้รุ่นไหนคุณสั่งจองได้มันมีหลากหลายแรงม้ามากคุณสามารถสั่งจองกับ คนขายได้แหละผมคิดว่านะผมเดานะว่าเพราะว่าผมดูใน line up ต่างประเทศเนี่ยมีทุกเลเวลมีทุก range แรงม้าอยากได้แรงม้าไหนผมว่าเขาจัดให้ได้หมดแหละแล้วผมเผลอๆว่าอะไหล่มันจะ common กันอ่ะมันสามารถทดแทนกันได้ในหลายๆส่วนสำหรับรถแทรกเตอร์ FM World นะ แล้วก็อีกอันนึงที่เขานำเข้ามาขายยังไทยนะฮะนั่นก็คือรถเกี่ยวนั่นเองนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ก็กระแสเขาก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับสำหรับ FM World นั่นเองนะฮะคือผมไปถ่ายคลิปรู้สึกว่าจะขึ้นแสนวิวแล้วแบรนด์ต่อมานะครับ นั่นก็คือสีเขียวตองอ่อนนั่นก็คือ Zoomlion นั่นเอง Zoomlion เนี่ยเอาตรงๆเข้ามายังประเทศไทยนี่นานแล้ว แต่ว่ามาในด้านของ construction ตัวอื่นมาพวกรถเครนที่เราเห็นเยอะใช่ไหมรถเครนเนี่ยเห็นเยอะมากสำหรับ Zoomlion รถเครนรถแมคโครรถหรือรถขุด รถโอ้มีหลากหลายครับสำหรับ construction เรียกได้ว่า Zoomlion เนี่ยเขามีครบบริษัทเขาไม่ใช่เล็กๆนะทุกคน Zoomlion เป็นบริษัทใหญ่มากนะเมื่อเทียบกับบริษัทญี่ปุ่นนี่เผลอๆบาง บางบริษัทญี่ปุ่นถึงกับถอยได้เลยนะ เมื่อเจอ Zoomlion เข้าไป แล้วทีนี้เขายังมี line up ของรถไถหรือรถแทรกเตอร์มานะฮะที่เอามายังประเทศไทยเนี่ยมันมีรุ่นเล็กแล้วก็บิ๊กบึ้มอลังการเลยที่ผมหาค้นหาเจอในอินเทอร์เน็ตเลยนะในประเทศไทยนะ ก็หวังว่าคุณ ผมรู้จักแกอยู่คุณโทนี่เดี๋ยว พักเดี๋ยวจะติดต่อคุณโทนี่เพื่อที่จะไป ดูว่าดูและสาธิต แล้วก็มา preview รีวิวว่ารถแทรกเตอร์ของ Zoomlion มันเป็นยังไงบ้างสำหรับ Zoomlion ที่มีอย่างประเทศไทยก็จะมีในรุ่นของ RPK 504A น่าจะเป็นรุ่น 50 แรงม้านะผมเดาว่าน่าจะเป็นรุ่น 50 แรงม้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น พี่บิ๊กเบิ้มไซส์ใหญ่อลังการ ราคาล้านกว่าบาทด้วย 130 แรงนะคนล้านกว่าบาท ตอนนี้ 130 แรง ผมบอกเลยในไทยนะ รถใหม่ 2 up ครับ 2 up แน่นอน แต่ตัวนี้ล้านกว่าบาทนะฮะ นั่นก็คือ RS 1304 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูว่า RS 1234 นี้เป็นยังไงแบบไหนบ้าง ก็หวังว่าคงจะได้ไปเจอตัวจริงในเร็วๆนี้นั่นเอง เริ่มจะว่าง ช่วงนี้เริ่มจะว่างแล้ว เดี๋ยวจะเคลียร์คิวงานปีนี้ให้เสร็จนะฮะ ปีหน้าเนี่ยมาพบกันกับ Tractor BOYz สัญจร ไปทัวร์ในแต่ละพื้นที่ของแต่ละประเทศไทย ท่านใดสนใจอยากจ้างก็จ้างได้นะครับในกลุ่มของ KOL Tractor ทีนี้เรามาเข้าถึงยี่ห้อรถจีนที่มันแบบหายากหน่อย แต่มันมีนั่นก็คือแต่ข้อมูลมันน้อยนะ ผมบอกตรงนี้ก่อนว่าข้อมูลรถแทรกเตอร์ดังต่อไปนี้มันจะน้อยและน้อยลงเพราะผมค้นในเน็ตไม่ค่อยเจอนั่นก็คือรถแทรกเตอร์ดงเฟืองอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับสำหรับยี่ห้อแบรนด์นะครับดงเฟืองนะครับดงเฟืองดงเฟืองดงเฟืองประมาณนี้ ก็มีเข้ามาขายยังประเทศไทยนะครับรถแทรกเตอร์ยี่ห้อดงเฟืองนะฮะเขามีในรุ่นที่เจอนะที่เจอเห็นนะก็มี DF 304 G2 G2 นั่นเอง DF 404 G2 G2 นั่นเอง DF 454 G3 อ่ะไม่แน่ใจว่า G3 G4 G2 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ผมเดาว่าน่าจะเป็น 30 40 แล้วก็ 45 แรงม้านั่นเองนะครับสำหรับรถยี่ห้อ ดงเฟืองนั่นเองนะครับถ้าโลโก้เขาก็เป็น DF นะดงเฟือง หน้าตาก็สวยโฉบเฉี่ยวออกแบบมาได้ดีนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะฮะ สำหรับยี่ห้อต่อไปนั่นก็คือยี่ห้อช้างฟางยี่ห้อช้างฟาง เริ่มเป็นภาษาจีนกันหมดแล้วไอ้ที่เล่ามาแรกๆก็เป็นภาษาอังกฤษผลนะทีนี้มาญี่ปุ่นเอ้ยจีนเพียวเลย ดงเฟืองช้างฟางนะฮะสำหรับช้างฟางนี่ก็จะเป็น รถเล็กซะส่วนใหญ่นะครับรถเล็กของเขาก็จะเป็นในรุ่นของ CFA 254 นะฮะ CFA 254 แล้วก็รุ่น ขยับเข้ามาที่ผมเจอในอินเทอร์เน็ตนะ CFC 504T T ในที่นี้คือ T Turbo นะฮะ Turbo ด้วยน่าสนใจนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์แบรนด์จีน ใครสนใจรุ่นไหนก็ไปได้ขอเน้นย้ำก่อนดงเฟืองกับฉางฟางหน่อยแม่ เพราะว่าผมพูดพวกเขาน้อยน้อยน้อย เน้นๆหน่อย ดงเฟืองช้างฟาง อีกอันต่อมาที่มันแว่วๆมานะครับว่ามันมีแล้วก็มันเคยมีแล้วก็หายไปแล้วนะครับ แต่น่าจะยังพอหาซื้อได้ถ้าติดต่อไปจริงๆก็น่าจะมีเขาก็น่าจะขายให้นะ ถ้าติดต่อไปจริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่ายังอยู่ยังไงผมขออภัยผู้แทนจำหน่ายด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ที่กล่าวในวันนี้นั่นก็คือยี่ห้อเชอรี่นะครับแอบเห็นแวบๆในประเทศไทยว่ามีเชอรี่ในไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเชอรี่มัน common กันกับยี่ห้อของซูเมออนหรือเปล่าไม่แน่ใจท่านใดรู้นะครับลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์แล้วกันว่าเชอรี่ มันมาจากไหนอะไรยังไงนะครับและอีกอันนึงก็คือ รถแทรกเตอร์ของทะเลทองนะครับทะเลทองก็เป็นชื่อไทยนะครับแล้วก็เป็นนำเข้าจากจีนแล้วก็มาสวมมาใช้ชื่อไทยว่าคำว่าทะเลทองนั่นเองซึ่งณปัจจุบันทะเลทองก็ยังขายอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ขายเขาก็ยังทำ เครื่องยนต์ต้นกำลังอยู่และอื่นๆที่เขาทำกันอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับทะเลทองและอีกอันนึงก็คืออยู่หน้าปากซอยบ้านผมตอนที่ผมอยู่กรุงเทพนะ UM Tyson นะครับ UM Tyson นั่นเอง ก่อนจะจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับ Quick Leasing นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับกำลังประสบปัญหาขาดสภาพคล่องทางด้านเงินเงินทองทองนะครับ Quick Leasing คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของท่านณตอนนี้นะครับในด้านของการขอสินเชื่อของ Quick Leasing เนี่ยครับอนุมัติไววงเงินสูงแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับด้วยสาขาที่มีมากกว่า 150 สาขาทั่วประเทศนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับสำหรับ Quick Leasing นะครับโดยการขอสินเชื่อนั้นไม่ยุ่งยากนะครับโดยสิ่งที่ท่านต้องมีนั่นก็คือ1นะครับเล่มทะเบียนของท่าน2นะฮะนั่นก็คือตัวรถของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับหรือแม้กระทั่งรถแทรกเตอร์นะครับท่านสามารถนำไปยื่นขอสินเชื่อที่ Quick Leasing ได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะทาง Quick Leasing นะมีเจ้าหน้าที่นะครับมีบริการทำสินเชื่อให้กับท่านหน้าบ้านเลยทีเดียวสำหรับรถแทรกเตอร์หรือรถไถเพราะว่ามันเคลื่อนย้ายยากไงเงินด่วนสบายใจไป Quick Leasing ครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีสำหรับ Quick Leasing ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับยี่ห้อของแบรนด์จีนนะครับณปัจจุบันนี้รถแทรกเตอร์มีมาหลากหลายยี่ห้อมาก แม้จะเป็นแบรนด์หลักๆจากยุโรปอเมริกาหรือญี่ปุ่นเองหรือเกาหลีเองนะครับก็ยังต้องพึ่งพาประเทศจีนในการผลิตหรือประกอบนะครับจะรถจะดีไม่ดี บางทีมันก็อยู่ที่ผู้ใช้ด้วยนี่คือแบรนด์จีนเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของทุกท่านเกษตรกรไทย ในราคาย่อมเยาแล้วก็ได้รถที่ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามที่ท่านต้องการและ ทางเซลล์เขาแนะนำมาแล้วครับนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYZ ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ